เทปน้ำปุ่งขนาดหกหุนห้ารูเฉียงครับผมใจให้น้ำในสวนพริกของผมนะครับนะครับ ตามไปดูครับตัวไปดูครับว่าการทำงานจะเป็นจะได้นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับอยู่กับ เด็ด ch เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ นะครับวันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องมาเข้าสวนพริกของผมเหมือนเดิมนะครับสวนพริกที่ทำในแปลงนาข้าวนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็มาทำเป็นสวนพริกจีนะครับเตียอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาทำกันนาครับแบบนี้นะครับ นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ผม ป้าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยรดน้ำสวนพริกของผมนะครับ แปลงพริกของผมนี่ครับสวนพริกของผมนี่ก็จะให้ระบบเทปน้ำพุ่งนะครับ อ่าเทปน้ำพุ่งขนาดหกหุนห้ารูเฉียงนะครับ มีขายนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่คนใดที่จะสั่งซื้อผมแปะลิงก์ไปให้เลยนะครับแปะลิงก์กดคอยพอเลยนะครับ ก็ม้วนหนึ่งก็ประมาณเกือบสามร้อยนะครับอยู่ที่เวลาแล้วก็อยู่แต่ละร้านเลยนะครับอ่าครับไม่พอครับว่าเทปน้ำพุ่งเป็นม้วนมีลักษณะเป็นจะไดนะครับ
นี่ครับก็มีลักษณะหน้าตาไปที่นะครับ เทปน้ำพุ่งขนาดหกหุนห้ารูเฉียงความยาวสองร้อยเมตรนะครับผมแม่พี่น้องสนใจก็ กดลิงก์เข้าไปพอกันก่อนได้แล้วครับสนใจก็ซื้อนะครับ
พ่อแม่พี่น้องก็ได้พอกันแล้วนะครับเอามาพอของจริงครับที่ผมที่ตั้งนี่นะครับ ที่ผมที่ตั้งนี่ก็ เทปน้ำพุ่งขนาดหกหุนห้ารูเฉียงครับนี่ครับมาพอหน้าตาเป็นจะได้นะครับห้ารูเฉียงเป็นจะได้นะครับ นี่ครับเป็นเทปน้ำพุ่งนะครับนี่ หกหุนนะครับขนาดหกหุนห้ารูเฉียงเป็นจะได้นะครับนี่ครับพอครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเฉียงไปข้างตั้งกลางกับเก้าสิบองศานะครับเป็นจีนะครับ แต่ละจุดนะครับผมให้พี่น้องครับ จุดนี้ไปหาจุดนั้นนะครับสามสิบเซนติเมตรนะครับวิ่งตลอดสายเลยนะครับมันก็จะได้น้ำปรุงออกมางามๆไปจีนครับนี่ครับพอพอแม่พี่น้องครับ สำหรับต้นพริกนะครับธรรมชาติของต้นพริกนี่ จะบ่ชอบ ชื้นเกินไปแล้วก็ บ่ชอบแห้งเกินไปนะครับจะได้น้ำพอดีพอดีนะครับอ่านะครับ สายเมนของผมนะครับสายเมนก็เป็นขนาดสองนิ้วนะครับสองนิ้ว ว่าผมใจปั๊มขนาดสองนิ้วสองแรงนะครับปั๊มขึ้นมานะครับเป็นปั๊มน้ำไฟฟ้านะครับ นี่ครับผมก็มาใส่ขอโทษด้วยนะครับสามทางสองนิ้วลดหกหุนนะครับถ้ามีแยก ทางฝั่งเพผมก็ใจสี่ทางนะครับตัวนี้ฝั่งตรงนี้ผมไม่ได้ปลูกพริกนะครับผมก็ใจสามทางถ้าทางปูนผมก็จะมีสี่ทางอยู่นะครับ แล้วก็ใจน็อต ยิงนี่สกรูยิงครับหรือว่าน็อตนะครับน็อตน็อตดำนี่นะครับ ยิงไปแล้วครับเวลาเราลื้อถอนจะได้ง่ายครับ แล้วก็นี่ก็เป็นแป้งหกหุนนะครับ นี่ก็เป็นบอลวาล์วแล้วก็นี่เป็นแป้งหกหุนนะครับเพื่อเอา เทปน้ำปุ่งมาเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ยิงน็อตไว้นะครับที่มัดตรงนี้นะครับคือป้องกันน้ำย้อนครับเพราะว่ามาถึงตรงนี้แข็งแป๊กเลยครับนี่ครับพอครับ แข็งแป๊กเลยนะครับน้ำจะย้อนมาครับแต่ก็มียศอยู่น้อยๆครับนี่บอลวาล์วครับเวลาปิดนะครับเดี๋ยวผมปิดหัวครับ ชวบนี่ครับ น้ำก็บ่ไหลครับเวลาเปิดครับดูครับ นี่ครับปุ่งสลังสลังเยอะเลยครับสบายครับพ่อแม่พี่น้องครับเวลาเฮาฮื้อน้ำ สวนพริกสวนพืชผักสวนครัวของเฮานะครับเขาก็ขึ้นแบกเกอร์เลยครับ ง่ายเป็นจุดเป็นจุดครับนี่ผมเปิดทีละห้า ห้าจุดนะครับนี่ครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้านะครับแต่ละจุดก็ห่างกันสองเมตรสองเมตรนะครับเป็นเก็ดเล็กเก็ดน้อยมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็มีสินค้าดีๆที่นำแล้ว มีความทน แล้วก็สะดวกสบายก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับคือเทปน้ำปุ่งขนาดหกหุนห้ารูเฉียง ก็มีลิงก์ ให้ให้พ่อแม่พี่น้อง เข้าไปกดพอกันได้เลยนะครับเข้าไปกด ดูนะครับเปิงใจชอบใจก็ซื้อครับเพื่อความสะดวกสบายครับซื้อทีละน้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับซื้อทีละม้วนสองม้วนไปก่อนครับซื้อทีละม้วนสองม้วนแล้วก็ ค่อยๆขยายไปทีละน้อยครับผมก็บ่ได้ปุ๊บปั๊บจะจะทำเป็น ซื้อทีละสิบม้วนสามม้วนผมก็ซื้อทีละสี่ห้าม้วนหกเจ็ดม้วนเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนได้มาขยายเป็นห้าไร่ณวันนี้นะครับนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้จุคุณนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพบกันคลิปใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ